สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสอง ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะ เหลืออีกหนึ่งชุดนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ องค์ละ สามร้อย บาท ปิดคู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าปิด ห้า รายการนะคะ ปิด ห้า องค์นะคะ น้องคิดราคาพิเศษที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่องค์นี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีคราบรักนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นนูนๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นด้านหน้าเนี่ยเป็นเหมือนพระสมเด็จทั่วไปนะคะ ส่วนด้านข้างๆด้านหลังเนี่ยจะนูนออกแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระรูปหล่อโบราณนะคะ เป็นพระรูปหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันอีกทีนึงเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหมือนพระอะไรนะ ผงกระดูกผีหรืออะไรสักอย่างนะคะ พี่องค์นี้นะคะ รายการที่สามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่ห้านะคะ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์วัดแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ที่จีวร จีวรมีเพ้นสีทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นทรงเตารีดแบบนี้เลยนะคะ รูปร่างหน้าตานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ มีหลายหน้าตานะคะ พิมพ์คล้ายๆกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงานะคะ เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระ เป็นพระสมเด็จคล้ายๆกันเลยนะพี่ เป็นพระสมเด็จคล้ายๆกันเลยนะคะ มีสองหน้านะคะ มีสองหน้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ด รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอรายการที่เก้านะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่สิบนะคะ ด้านหลังเขียนว่ามีเงินแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงยืหลวงปู่ทิมยืนนะคะ องค์นี้นะคะหลวงเขียนว่าหลวงพ่อทิมนะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้นะคะเขียนหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นหล่อเนื้อทองเหลืองสวยๆเลยนะคะ เป็นหล่อเนื้อทองเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จขี่แพะนะคะ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ด้านหลังเขียนว่าพ่อทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านดูคราบเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ เป็นเหมือนเนื้อว่านนะคะ ดูคราบเก่าๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีโรยมวลสารนะคะ ด้านหลังมีโรยมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สิบห้าดูความเนื้อผิวเก่านะคะ ดูความเนื้อผิวเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ใต้ฐานมีตอกโค้ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ เอ้ย รายการที่สิบหกนะคะ พระพุทธชินราช ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนคือเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ เป็นพระคุณแผนอุ้มนางนะคะ เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ คราบเก่าแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนนะคะ สวนกลับไปกลับมาแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์ขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ องค์นี้ใหญ่นิดนึงนะพี่นะ หลวงพ่อเดิมนะคะ หล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นหลวงพ่อคล้ายนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะ ด้านใต้ฐานมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านใต้ฐานมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะ พระนาคปกหลวงปู่ทิมครบแปดรอบนะคะ มีรอยจานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่หงนะคะ เหรียญเจริญพรบนนะคะ เสมาหลวงปู่หงนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลย องค์นี้รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนั่งช้างนะคะ หลวงพ่อเดิมนั่งช้างนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนั่งช้างนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เขียนเหมือนหลวงปู่แย้ม หลวงหลวงปอยอ รอปอแย้มนะคะ รอปอแย้ม คล้ายๆแบบนั้นนะคะ วัดตะเคียน อ่า เป็นแบบว่าเลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะคะ ได้มาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการที่ ยี่สิบหก เป็นหลวงพ่ออีนะคะ เป็นหลวงพ่ออีนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รูปหล่อหลวงพ่ออีนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ดูไม่ทันยังไงสามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ หรือถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจยังไงนะคะ แจ้งปิดหมายเลขให้กับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พระครูกรุณาวิหารีวัดกิ่งแก้วนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นเหรียญเสมาพญานาคแบบนี้เลยนะคะ พระพุทธจารย์โตนะคะ เนื้อผิวรุ้งสวยๆนะคะ ฉลองเจดีย์นะคะ เป็นรุ่นฉลองเจดีย์นะคะ วัดพรหมรังสีนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ พระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัด น่าไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าวัดไหนนะคะ ไม่ได้เขียน องค์นี้นะคะ เขียนว่าหลวงปู่ทวดเฉยๆนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองนะคะ ตัวหนังสือนูนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ มีแต่หลวงพ่อทวดนะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ อันนี้ก็วัดช้างให้นะคะ ปีสามเก้านะคะ อันนี้ก็วัดช้างให้ปีสามเก้านะคะ เนื้อผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อมุ้ยนะคะ เป็นหลวงพ่อมุ้ยหล่อโบราณนะคะ นี่ดูความหล่อโบราณนะพี่นะ ดูความหล่อโบราณนูนๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ หลวงพ่อมุ้ย ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ดูไหมคะพี่ เป็นพระพรหมนะคะ เป็นพระพรหมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ หลวงพ่อรวยกฐินนะคะ ปีสองห้าหกห้านะคะ กฐินปีสองห้าหกห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ หลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะ เป็นด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้วัดห้วยมงคลนะคะ หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะคะ องค์นี้นะคะ ที่ห่วงเขียนชื่อวัดไว้นะคะ ที่ห่วงเขียนชื่อวัดไว้นะคะนี่ เป็นรายการที่ สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะพี่ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังฤาษีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ ดูตัวยันด้านหลังคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นเหมือนเต่านะคะ เต่าน่าจะหลวงพ่อเงินนะคะ มีเลขหนึ่งแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ